สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้นะผมจะมานะครับสอนแนวทางการเลือกซื้อนะฮะ Power Supply ในคอมพิวเตอร์แบบ All in one นะครับซึ่งคอมพิวเตอร์แบบ All in one นั้นก็มีทั้งที่มี Power Supply นะที่อยู่ด้านใน แล้วก็ อีกแบบหนึ่งก็คือจ่ายไฟเลี้ยงจากตัวอะแดปเตอร์นะครับเข้าไปนะครับแต่จากคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับจะมี Power Supply นะครับที่อยู่ด้านใน อาการเสียที่เราเจอบ่อยๆก็คือเปิดติดยากมาก บางครั้งต้องกดปุ่ม power สี่ห้า ครั้งนะถึงจะติด พอมันติดปุ๊บคุณก็สามารถทำงานได้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่เมื่อเราสั่ง shutdown หรือว่ามาเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันถัดไปหรืออะไรก็แล้วแต่ นี่แหละเราจะเจอปัญหาเปิดติดยากมากนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งที่เราเจอก็คือ เปิดไม่ติดตั้งแต่แรกเลยนะครับดังนั้นเวลาเราจะเลือกซื้อมาเปลี่ยนนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วในท้องตลาดในร้านขายอะไหล่คอมพิวเตอร์ทั่วไปจะไม่ค่อยมีจำหน่ายนะในส่วนของ Power Supply ของคอมพิวเตอร์แบบ All in one เราต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศโดยเฉพาะนะครับเว็บไซต์ของ AliExpress นะครับ เวลาเราเลือกซื้อนะครับก็คือตามนี้เลยครับ พิมพ์คำว่า Lenovo แล้วก็ ThinkPad นะครับ เอ็ม เจ็ด สาม แซด ตามด้วย Power Supply ก็ได้ หรือว่าพิมพ์คำว่า พิมพ์คำว่า Power Supply นะครับ เอ็ม เจ็ด สาม แซด ก็ได้นะครับ หรือว่า Power Supply Lenovo นะครับ เอ็ม เจ็ด สาม แซด ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วก็ลองค้นหาดู ราคาก็สมเหตุสมผลนะ ก็หลักพันกว่าบาทหรือพันต้นๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเลือกซื้อจากเว็บไซต์เอานะครับ ว่ามีวิธีการเข้าไปสั่งอย่างไรนะครับ อ่ะตอนนี้เราก็เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ AliExpress นะ จากนั้นก็พิมพ์คำว่า Lenovo นะครับ เอ็ม เจ็ด สาม แซด Power Supply นะครับ ก็จะเจอรุ่นตามนี้เลยครับ เนี่ยตรงรุ่นนะครับ M เอ็ม เจ็ด สาม แซด นะฮะ ราคา เก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาท เงินไทยนะฮะ อันนี้ถูกมากเลยนะครับ
อันนี้เก้าร้อยสี่บาท หรือ
หรือลองไปดูที่ Shopee อ๋อ Shopee ก็มีเหมือนกัน โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อ่ะตัวไหนฮะ
นะคะพวกนี้ใช้ได้หมดเลย
อ่าพวกนี้คือใช้ร่วมกันได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
ราคา ราคาก็ไม่แตกต่างกันมากนักก็มันแปดร้อยบาทนะครับ พวกนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากอะไรฮะ ต่างประเทศใช่ไหมสั่งจากต่างประเทศนะครับ
ต่างประเทศถ้าต่างประเทศจะราคาถูกแต่ถ้าเกิดมาตรงไทยก็
โอ้ถ้าเกิดว่าในไทยนะ อันนี้มาจากพิจิตร มาจากกรุงเทพ อันนี้แปดร้อยสี่สิบ อันนี้พันหกนะ ก็แล้วแต่คุณก็เลือกซื้อ อ่า ตามงบประมาณเราด้วยกัน ว่าต้องการแบบโล หรือว่าในไทย ในไทยก็จะถึงเร็วหน่อย ต่างประเทศอาจจะนานหน่อย เจ็ดวันถึงสิบห้าวันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแล้วก็สวัสดีไว้เพียงเท่านี้ครับ